คุณผู้ชมคะกลับมาที่สถานการณ์ในประเทศไทยนะคะเรื่องต้นทุนในการทำนาของชาวนาในไทยมีค่าใช้จ่ายหลายเรื่องนะคะทั้งเรื่องของปุ๋ยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชและค่าเช่าที่นาค่ะมีการสำรวจข้อมูลและทำวิจัย ขององค์กรชาวนาและชาวนาเองนะคะในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาพบว่าต้นทุนเหล่านี้ราคาสูงขึ้นและตั้งข้อสังเกตว่านอกจากปัจจัยภายนอกแล้วน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่ถึงแม้จะรับซื้อข้าวจากชาวนารับจำนำในราคาที่สูงแต่ชาวนาเองก็ต้องเผชิญปัญหานะคะเมื่อต้นทุนของสินค้าหรือว่าต้นทุนของสารเคมีเหล่านี้ปรับสูงขึ้นเช่นกันติดตามรายงานจากคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาค่ะ
การใช้ปุ๋ยเคมีในนาข้าวของชาวนา ถือเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ชาวนาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตต่อไร่ของพวกเขา ราคาปุ๋ยจึงเป็นหนึ่งในต้นทุนที่สำคัญของชาวนาที่จะบ่งชี้ไปด้วยว่า พวกเขาจะได้กำไรจากการขายข้าวมากน้อยเพียงใด เลขาธิการสมาคมชาวนาข้าวไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในเกษตรกรที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือและวัสดุทางการเกษตรบอกว่า ราคาปุ๋ยในประเทศไทย ถูกผูกโยงกับราคาน้ำมันในตลาดโลก เพราะใช้วิธีการนำเข้าเกือบทั้งหมด แต่กำลังมีสัญญาณบ่งบอกว่าราคาปุ๋ยกำลังจะปรับขึ้นในอีกไม่นาน
ส่วนในเรื่องปุ๋ยนาข้าวนั้น แนวโน้มก็ น่าจะขึ้น แต่ปัจจุบันนี้เกษตรกรยังไม่ได้ทำนา เพราะน้ำท่วม หลังจากน้ำลดลงแล้วเกษตรกรจะทำนาก็จะใช้ปุ๋ยพร้อมกัน ถึงตอนนั้นราคาก็คงจะขึ้น
จะหาซื้อไม่ไม่จะขึ้นจะบอกเขาบอกว่า
ของขาด
ของขาดตลาด นั่นผมก็งงว่ามันต้องขาดได้ยังไงนะรัฐบาลต้องคุมตรงนี้ว่าเออจะให้ขาดสิ
คล้ายๆเขาล็อกเขาจะขึ้นราคาไงก็เลยบอกของไม่มีซะ
เออ
ข้อมูลราคาปุ๋ยที่เพิ่มสูงขึ้นในรอบปีที่ผ่านมาถูกรวบรวมไว้โดยมูลนิธิชีววิถี ทั้งข้อมูลราคาปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่นิยมใช้ในนาข้าว ซึ่งปรับสูงขึ้นกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม จากการเก็บข้อมูลในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และนครปฐมในรอบปีที่ผ่านมา สอดคล้องกับข้อมูลที่รวบรวมจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ซึ่งมีราคานำเข้าเฉลี่ยต่อตันเพิ่มสูงขึ้นในรอบหนึ่งปี
ราคาปุ๋ยที่เกษตรกรซื้อนะครับในท้องถิ่นเนี่ย กลับมีราคาสูงขึ้นนะครับจากกระสอบละ เจ็ดร้อยเนี่ยเป็นประมาณ แปดร้อยสามสิบถึงแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโล นี่คือปุ๋ยที่ใช้ในนาข้าวนะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์เป็นปุ๋ยยอดนิยม แล้วก็ เราจะพบว่าเมื่อช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับราคาปุ๋ยในบางพื้นที่ก็อัพขึ้นไปอีก เป็นกระสอบเพิ่มขึ้นอีกบวกอีกเจ็ดสิบบาทต่อกิโล หมายว่าตอนนี้ราคาปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งเป็นสัดส่วนสำคัญของต้นทุนการผลิตเนี่ย ตอนนี้ราคาเพิ่มขึ้น อย่างที่ไม่น่าควรจะเป็นเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเป็นอีกหนึ่งความจำเป็นของชาวนาที่ไม่ได้ทำเกษตรอินทรีย์ที่จะต้องนำมาฉีดพ่นในนาข้าว สองถึงสาม ครั้งต่อฤดูการผลิตและมีแนวโน้มที่จะปรับราคาสูงขึ้นเช่นกันจากการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์การต่อทะเบียนสารเคมีทำให้อาจต้องนำเข้าเฉพาะสารเคมีจากยุโรปที่ราคาสูงกว่าในเอเชียประมาณหนึ่งเท่าตัว
เพราะเป็นเรื่องของการต่อทะเบียนใหม่ ที่ทางรัฐบาลใช้มาตรฐานยุโรป เท่านั้น จึงทำให้เหมือนเหมือนปิดประตูตีแมว การตลาดแคบลงเหลือตลาดยุโรปอย่างเดียว ราคาจึงสูงขึ้น
ผูกขาด
ผูกขาดใช่มันไม่ใช่การค้าเสรีแล้วสภาพอย่างนี้
สาเหตุอะไรถึงต้องทำอย่างนั้นครับ
รัฐบาลอ้างว่า ความมาตรฐานของยาที่อื่น มาตรฐานสู้มาตรฐานยุโรปไม่ได้ แต่จริงๆเป็นงั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
การปรับขึ้นทั้งของราคาปุ๋ยและสารเคมีกำจัดศัตรูพืชแม้จะมีคำอธิบายทางเทคนิคทั้งกลไกการตลาดหรือการเปลี่ยนแปลงกติกาแต่ก็มีข้อสังเกตถึงความสัมพันธ์ระหว่างการขึ้นราคาต้นทุนการผลิตกับรายได้ที่ชาวนาได้เพิ่มขึ้นจากโครงการรับจำนำข้าว
แรงจูงใจหมายว่าแรงจูงใจเรื่องราคาที่สูงขึ้นเนี่ยทำให้ เกษตรกรซึ่งเมื่อก่อนอาจจะคิดมากหน่อยในเรื่องของการใช้ปัจจัยการผลิตใช่ไหมครับเพราะราคามันต่ำแต่ว่าเมื่อราคาดีขึ้นเนี่ยก็มีแรงจูงใจที่จะทำให้มีการ ลงทุนเรื่องปัจจัยการผลิตเพิ่มขึ้น
ThaiPBS ลงพื้นที่สอบถามข้อเท็จจริงกับเกษตรกรในจังหวัดนครสวรรค์ด้วยข้อมูลที่ตรงกันว่าที่ผ่านมามีการปรับราคาสูงขึ้นของทั้งปุ๋ยยาฆ่าแมลงและค่าเช่าที่นาจริงซึ่งเฉพาะค่าเช่าที่นามีรูปแบบการจัดเก็บเปลี่ยนจากการคิดราคาไร่ละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเป็นการจัดเก็บตามจำนวนผลผลิตเฉลี่ยประมาณ สอง ตันต่อพื้นที่ทำนา ยี่สิบ ไร่แต่ชาวนาก็ยังยืนยันว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นบ้างจากโครงการรับจำนำข้าว
ขึ้นเยอะขึ้นเยอะ
ขึ้นเพราะว่าราคาข้าวสูงขึ้นหรือเปล่า
มันมันก็สมดุลกันเลยจ้ะ แบบว่า ประกาศปั๊บ ฉันต้องขึ้นนะแบบว่ายายาจะถูกอยู่อย่างเงี้ยแต่พอแกไปซื้อฉันนะฉันก็ โอเคอ่ะฉันต้องเอาตรงนี้ก่อนเขาก็ต้องคิดอย่างนั้นเลย ไอเรามันจำเป็นไงตรงนี้ เสียหายเราก็ต้องเอา
เลขาธิการสมาคมชาวนาข้าวไทยเสนอว่ารัฐบาลควรให้ความสำคัญกับงานวิจัยพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยเพื่อให้สามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มากขึ้นซึ่งจะทำให้ราคาข้าวในโครงการรับจำนำถูกลงได้และจะสัมพันธ์กับการลดราคาขายข้าวไทยในตลาดโลกลดลงมาด้วยและจะทำให้ข้าวไทยสามารถส่งออกต่อไปยังตลาดโลกได้เหมือนปกติ สถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนา ThaiPBS รายงาน
และอีกประเด็นหนึ่งที่รัฐบาลถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือโครงการรับจำนำข้าวนะคะโดยเฉพาะเรื่องคุณภาพของข้าว นโยบายนี้รัฐบาลประกาศรับจำนำข้าวทุกเมล็ดค่ะและได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ชาวนาจำนวนหนึ่งตัดสินใจปลูกข้าวพันธุ์อายุสั้นเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วขึ้นใช้เวลาน้อยลงนะคะแน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อคุณภาพของข้าวไทย อีกด้านหนึ่งชาวนาบอกว่าไม่ได้ต้องการให้ภาพลักษณ์ของข้าวไทยเสียหายในตลาดโลกนะคะและนำเสนอว่าโครงการรับจำนำข้าวควรจะแบ่งตามคุณภาพของข้าวค่ะแทนที่จะรับจำนำทุกเมล็ดติดตามรายงานจากคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาค่ะ
ท่าข้าวกำนันทรงคือจุดที่เคยเป็นตลาดกลางค้าข้าวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในปัจจุบันอยู่ในสภาพที่เงียบเหงาเพราะชาวนาเลือกที่จะขายข้าวให้กับรัฐบาลในโครงการรับจำนำข้าวซึ่งให้ราคาสูงกว่า หลายปีก่อนท่าข้าวแห่งนี้ถือเป็นตลาดกลางค้าข้าวของจังหวัดนครสวรรค์พ่อค้าส่วนใหญ่และชาวนาจะนำข้าวมาซื้อขายต่อรองราคากันที่นี่ จนในยุคหนึ่งกระทรวงพาณิชย์ใช้ราคาซื้อขายเฉลี่ยที่นี่เป็นราคาอ้างอิงของข้าวแต่ในข้อเท็จจริงผู้บริหารท่าข้าวกำนันทรงบอกว่าในอดีตไม่มีใครกำหนดราคาข้าวเพราะราคาข้าวเกิดจากกลไกการตลาดที่เชื่อมโยงข้อมูลกันมาจากพ่อค้าโรงสีผู้ส่งออกและตลาดผู้รับซื้อในต่างประเทศ ด้วยความที่เติบโตมาในวงการค้าข้าวผู้บริหารท่าข้าวกำนันทรงยอมรับว่าในระยะสั้นโครงการรับจำนำข้าวทำให้ชาวนารู้สึกว่ามีรายได้สูงขึ้นแต่ก็แสดงความเป็นห่วงว่าการกำหนดราคาที่สูงกว่าราคาตลาดมากจะกลายเป็นปัญหาของข้าวไทยในอนาคตอันใกล้โดยเฉพาะแนวทางการรับจำนำข้าวทุกเมล็ดทำให้แนวโน้มการปลูกข้าวพันธุ์อายุสั้นเพิ่มสูงขึ้นด้วย
ก็ก็ปลูกอะไรมันก็ได้ราคานั้นน่ะ ถูกไหมมันไม่จำเป็นต้องไปรักษาคุณภาพถูกไหมเพราะว่า ทางภาครัฐเนี่ยไม่มีการกำหนดเงื่อนไขเลยว่าว่า ข้าว ชนิดนี้เพราะว่าข้าวขาวนี่มันมีหลายชนิดหลายพันธุ์ ถูกเขาแบ่งแยกเป็นเฉพาะของมะลิเท่านั้นเองแต่พอพอพอข้าวขาวเนี่ยเขาก็เหมือนกับพันธุ์อะไรมันก็คะคะกันไปเพราะนั้นมันไม่จำเป็นต้องต้องเอาคุณภาพมาขายก็ได้
เครือข่ายโรงเรียนชาวนาเป็นกลุ่มชาวนาที่รวมตัวกันเพื่อพัฒนาศักยภาพการเพาะปลูกลดต้นทุนการทำนาพวกเขาเริ่มพบปัญหาที่อาจส่งผลต่อคุณภาพของข้าวไทยในระยะยาวทั้งการใช้สารเคมีที่เพิ่มสูงขึ้นจากแรงจูงใจที่ราคารับซื้อข้าวสูงขึ้นการจัดโปรโมชั่นของบริษัทตัวแทนจำหน่ายสารเคมีรวมทั้งพบทิศทางการปลูกข้าวอายุสั้นมากขึ้นในฤดูการผลิตรอบที่แล้วด้วยแม้ว่าในรอบนี้จะกลับมาปลูกพันธุ์ข้าวปกติก็ตาม
บางคนใช้รอบที่หนึ่งไปแล้ว นะครับ เขาคิดว่าไม่ได้แล้วรอบสองเนี่ยเขาจะใช้พันธุ์ อายุยืนอายุประมาณร้อยยี่สิบวันอย่างหอมปทุมเนี่ยลง เขาคิดว่าเพราะว่าลงสีซื้อข้าวพันธุ์เนี่ยราคาราคาดีเทียบเท่ากับจำนำครับ นะ
คือหมายความว่าใช้สองพันไหนก็ขายได้ราคาเท่ากัน
ใช้ใช้หอมปทุมกับ ซี โอ เนี่ยราคาจะดีแต่ถ้าเป็นอายุสามเดือนนะครับถ้าไม่มีโครงการเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย
อ๋อตอนนี้คือกลัวว่าจะไม่มีโครงการ
ครับผม
และนั่นเป็นเหตุผลที่วาสนามองว่าทำให้ข้าวไทยไม่สามารถส่งออกได้ในปริมาณมากเหมือนในอดีต
การขายของเราไม่ใช่ขายประเทศเดียวนะคะซึ่งปัจจุบันเราก็รู้อยู่ว่าตอนนี้เราล่วงมาอันดับสามของโลกแล้วนะ เพราะฉะนั้นการการขายของเนี่ยถ้าเราไม่พัฒนาพันธุ์หรือไม่ทำให้คุณภาพดีเนี่ยโอกาสที่จะต่อสู้ในตลาดโลกอะ ถอยหลังลงไปเรื่อยๆแน่นอน
สำหรับชาวนาการขายข้าวได้ในราคาที่สูงขึ้นย่อมสร้างความพอใจให้กับพวกเขาเพราะต้องลงทุนและลงแรงอย่างหนักจะได้ผลตอบแทนน้อยมาโดยตลอด แต่ชาวนาก็ต้องการปลูกข้าวให้ได้คุณภาพที่ดีด้วยอย่างชาวนาในจังหวัดนครสวรรค์รายนี้บอกว่าการรับจำนำทุกเมล็ดอาจส่งผลให้คุณภาพข้าวแย่ลงจริงไม่ใช่เพราะเพียงบางคนเปลี่ยนไปปลูกข้าวอายุสั้นแต่ยังมีปัจจัยที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการของโครงการด้วย
ฟังฟังดูนะแบบถ้าถ้าพ่อค้าคนกลางไม่ตุกติกอะไรกันถ้า เหมือนเอาออกจากชาวนายังไงเอาออกอย่างนั้นน่ะ ไม่มีปัญหา
ไม่มีอะไรมาสวม
ใช่ ถ้าพ่อค้าคนกลางเอาจากชาวนาไป แบบอย่างเป็นล้วนๆอย่างเงี้ย ก็ไปส่งล้วนๆอย่างเงี้ยมันก็โอเคไม่ไม่ไม่มีปัญหา มันไม่ใช่เกิดขึ้นที่ชาวนาที่ทำไปนะแบบชาวนาเนี่ยโอ้โหทำนี่อยากได้ดีตลอด แบบเอาของเราไปแล้วไปฟังข่าวดูแล้วมัน แบบว่า ทำให้ชาวนาต้อยต่ำลง
ชาวนารายนี้เห็นด้วยกับข้อเสนอที่ว่าโครงการรับจำนำข้าวควรคัดแยกคุณภาพของข้าวโดยกำหนดราคาต่างกันเพื่อให้ชาวนายังคงมีแรงจูงใจในการปลูกข้าวให้ได้คุณภาพที่ดี
เราทำดีอยู่แล้วไงเราพยายามทำดีอยู่แล้วชาวนาสิ่งที่ไหนดีเราเราเอามาใส่อยู่แล้ว เพราะเราอยากได้ดีไง
เพราะไม่งั้นไอ้พันธุ์อายุสั้นก็อาจจะอาจจะเข้าไม่ได้นะอะไรเงี้ย
จ้ะ อ่ะ
เห็นด้วยไหม
ก็ เห็นด้วยพูดถึงนะถ้าไม่ได้เกรดเขาเราก็ไม่อยากทำถ้าได้เกรดเขาเราก็ทำ
ปัจจุบันประเทศไทยกลายเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับที่สามของโลกหลังเสียตำแหน่งหมายเลขหนึ่งให้กับเวียดนามและยังเป็นรองประเทศอินเดียโดยมีข้อเสนอว่าหากรัฐบาลยังคงยืนยันดำเนินการโครงการรับจำนำข้าวในราคาสูงเพื่อให้ชาวนาได้ประโยชน์อย่างแท้จริงก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องคุณภาพและอาจลดราคารับซื้อลงมาได้ด้วยการหามาตรการลดต้นทุนให้ชาวนาและเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มากขึ้น สถาพร พงษ์พิพัฒน์วัฒนา ThaiPBS รายงาน